ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธี Reset เข็มนะครับ ให้ตรงกับตัวเลขดิจิตอลนะครับ ที่วงอยู่ด้านนี้นะฮะ ให้ดู เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยมัน 4:55 ตอนนี้เข็มเนี่ยมันอยู่ที่ ทุ่ม 40 คือมันไม่ตรงกัน วิธีการเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกนะครับว่าทำยังไง เพราะว่าสาเหตุที่เข็มกับ ตัวเลขดิจิตอลไม่ตรงกันเนี่ยเนื่องจากว่า เวลาคุณไปเปลี่ยนถ่าน แล้วช่างเนี่ยเขาลืมตั้งเวลาให้คุณ หรือว่าเขาอาจจะ ตั้งเวลาของนาฬิกา G-Shock ไม่เป็นก็เป็นไปได้นะครับ เขาก็เลยให้คุณมาตั้งกันเอาเองนะครับ ซึ่ง วิธีการเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ ก็ ไม่ต้องหงุดหงิดใจอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องอยู่หน้า home screen ก่อนนะครับผมวิธีสังเกตเลยก็คือว่า วงกลมที่3นาฬิกาเนี่ยจะเขียนว่าสัปดาห์นะครับ แล้ววงกลมที่9นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นเวลาท้องถิ่นนะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น สัปดาห์แล้วก็เดือนนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้คือ แปลว่าเราอยู่หน้า home screen เรียบร้อยแล้วนะครับผม วิธีการก็กด forward ปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้ มันจะขึ้นเสียงติ๊ก1ติ๊กนะครับ ติ๊ก เห็นไหมครับ พอขึ้นแล้ว มันจะเขียนว่า SUB ตรงนี้นะครับ ที่9นาฬิกาวงกลมที่9นาฬิกา ให้เราเนี่ยตั้งเข็มเล็กนี้นะครับ ให้อยู่ที่ชี้ไปที่เลข 12นาฬิกานะครับ เราค่อยๆกด มันกดปุ่มค้างแล้วให้เข็มวิ่งไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆกดทีละครั้ง มันก็จะหมุนทีละจึก ทีละจึกนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับว่าเข็มเนี่ย ที่ เข็มเล็กเนี่ยที่6นาฬิกาเนี่ยมันชี้ไปที่ 12นาฬิกาแล้ว แล้วก็เราก็ต้องมาตั้งที่เข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีให้ชี้ที่ 12นาฬิกาเช่นกันนะครับ วิธีการเลื่อนจากเข็มเล็กไปเข็มใหญ่เนี่ยกดโหมดนะครับ เข็มเนี่ยมันจะหมุนเองก่อนรอบหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ถึงรอบก็ได้ เดี๋ยวรอให้มันหยุดหมุนปุ๊บเราค่อยตั้งนะครับ หยุดหมุนแล้วนะครับ ก็ ตั้งได้เลยนะครับ ก็กดปุ่ม forward ปุ่มนี้นะครับ ค้างนะครับ พอมันถึงเลข 12 นาฬิกา เราก็ค่อยหยุดนะครับ อันนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเรากดปุ่มค้างไว้เนี่ย เข็มนาทีเข็มชั่วโมงเนี่ยมันจะวิ่งเองอัตโนมัตินะครับ เราก็ ไม่ต้องเมื่อยมือในการ ตั้งเวลานะครับ ไม่เหมือนเข็มเล็ก เข็มเล็กเนี่ยต้องเมื่อยมือหน่อย นะครับ โอ้โหเลย เอาใหม่ เมื่อกี้มันเลยนะครับ ก็ต้องรออีกรอบหนึ่ง พอมันหมุนเสร็จใกล้ๆเนี่ยต้องรีบกดปุ่มนี้นะครับ forward อีกครั้งเพื่อ stop นะครับผม ไม่งั้นก็จะเจอเหตุการณ์เดียวกับผมเมื่อกี้นี้ มันจะเสียเวลา แค่นั้นเอง ที่ทำคลิปนี้มาเนี่ยนะครับ เพราะว่า มี คอมเมนต์ นะครับ หลายๆคลิปของผมเนี่ยยังไม่รู้ว่าวิธีการ รีเซ็ตเข็มกับตัวเลขดิจิตอลเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ทำให้นาฬิกาเนี่ย ระหว่างเข็มกับตัวเลขดิจิตอลเนี่ย มันไม่ตรงกันนะครับ ก็ จำกี้ที่หมุนหมุนอยู่ นะครับ อยากให้มันหยุดก็กดปุ่มนี้ ครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะหยุดทีนี้เนี่ยเราก็ค่อยๆปรับทีละ 1 นาทีไปจนถึงเลข 12 นะครับ ปุ่ม forward นะครับ ค่อยๆปรับ ปึ๊บ เป็นไงครับ 12 นาฬิกาแล้ว พอทุกอย่างเนี่ยเข็ม 12 นาฬิกา เข็มนาที เข็มชั่วโมง 12 นาฬิกา เข็มเล็กที่ 12 นาฬิกา ครบหมดแล้วเนี่ยเรากดปุ่ม adjust นะครับ แปลว่าโอเค เดี๋ยวนาฬิกาเข็มกับตัวเลขดิจิตอลเนี่ยมันก็จะตรงกัน นะครับ เห็นไหมครับ ก็วิธีการเช็คก็ กด forward นะครับ เพื่อดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยก็คือ 17.00 นะครับ เข็มก็ 5 นาฬิกาเหมือนกันนะครับ 5 โมงเย็นเหมือนกัน ก็คือเข็มกับตัวเลขดิจิตอลเนี่ย ตรงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จบแล้วสำหรับการรีเซ็ตเข็มกับให้ตรงกับตัวเลขดิจิตอลนะครับ ถ้าเกิดใคร ชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ